อย
สวัสดีครับผมชัยมงคล ส.บุญมีครับ
ไฟเราซ้อมมากี่วันไฟนี้
รวมๆเกือบเดือนได้ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ส.บุญมี
ก็อยู่ที่เดิมเลยที่ปิ่นเกล้าเนาะ
ใช่ครับ
แล้วมีใครเป็นคู่เป้าซ้อมบ้างตอนนี้
ครับพี่มีพี่บุญชัยพี่ๆเพื่อนๆครับ
ตอนนี้เราอายุ
17ครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
163ครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
55
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอเดโชชัยเคยต่อยกันไหม
ครับ ไม่เคย
ครั้งแรกเลยศึกษาเกมมาต่อยเขายัง
ครับ ศึกษาครับ
เขามวยสไตล์
มวยตันมีแข้งซ้ายครับ
วันนี้มาเจอเขาเนาะวางเกมวางแผนให้ดี
ครับ ตามเกมต่อไปเรื่อย
ล่าสุดต่อยไปที่
ๆราชดำเนินครับ
วันนั้นต่อยกับใคร
ยอดคุณทัพครับ
ไปมั่ง
ชนะครับ
ชนะคะแนนมาวันนั้นเวทเท่าไหร่
112ครับ
112วันนี้ต่อ113เนาะถ้าเข้าไปชั่งน้ำหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
ครับ พอดีครับ
มาพอดีมาสบายเลยร่างกายไฟนี้
เต็มร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้ก็พร้อมมาเอาชนะกับใครนะ
พร้อมครับ
คุมมากี่กิโล
เพิ่มมา3 กิโลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
มา60กว่า
คนจังหวัด
ศรีสะเกษครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับหน่อย
ฝากเป็นแรงใจแรงเชียร์ผมครับวันนี้เต็มที่แน่นอนครับ
วันนี้ ขอให้โชคดีขอบคุณมากครับ